จ๋าวันนี้ไข่ดองซีอิ๊วจ้า ไข่อยู่ในซอสเค็มหวานพอดีพอดีหอมน้ำมันงา เจอเคี้ยวเจอหอมใหญ่กรอบๆกระเทียมพริกขี้หนูเผ็ดเผ็ดนิดนิดงาขาวงาใจแบบเกาหลีของฉันก็ต้องมา ซอสนะเค็มพอดีพอดีเลยเธอ เจอไข่แดงเยิ้มๆข้าวร้อนๆเกิดอะไรขึ้นคะเธอ ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นค่ะ น้ำเดือดปุ๊บใส่ไข่ค่ะ ต้มไปหกนาทีแล้วเอาขึ้นเลย ใส่น้ำธรรมดาเลยฉันไม่มีน้ำแข็งด้วย เตรียมซอสค่ะทาคุมิสองร้อยห้าสิบน้ำสองร้อยห้าสิบน้ำตาลทรายหนึ่งทัพพีตามด้วยน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะใครทำน้อยลดสูตรเอานะคะ งาขาวต้องคั่วนะคะ ไม่คั่วตีมือนะคะ เอาซอสค่ะราดไปบนไข่นะคะ ตามด้วยหอมใหญ่สับนะคะ กระเทียมซอยแล้วก็พริกขี้หนู เคล็ดลับค่ะ หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงเวลาเราเคี้ยวโดนมันจะมีความกรอบของหอมเอยพริกเอยงาขาวงาใจเราต้องมากระเทียมนะคะสูตรนี้นะฉันเอามาจากช่องคุณแอปเปิลคุกกิ้งนะคะ แฟนเขาเป็นเกาหลีแท้พลาดไปหนึ่งคืนนะคะ เราเช็คไข่กันเลยค่ะ ไข่ขาวข้างนอกมันพอดีอยู่แล้ว แต่ไข่แดงในมันเยิ้มได้ที่เลยเธอ เจอซอสเค็มหวานเคี้ยวพริกขี้หนูหอมใหญ่ enjoy eating นะคะ